พี่เลว่า สิไลลีลาวดีไปใส่พี่
มันโตกัน
พี่มองมีหมองขอ สิไลลีลาวดีไปใส่
โอ้ดีๆประมาณก่อนฮะ พออีซีอีซีเนี่ยไอ้
ตบอีกแค่นึงจูบไปเลย แม่
แม่ว่าท่านไทย
เอาอีกแม่
แม่ว่าท่านไทย แม่ว่าท่านไทย
โศกทำไมห้องน้ำโศกนะ
นางเอกยุคใหม่นี่เขามาส่งแล้ว
โอ้ตา เห็นไหม นาลาตาตีใช่ไหมใช่ไหมวะ
นางเอกยุคใหม่เขามาส่งแล้ว
ก็โศกเนี่ยใช่ไหมผู้ชายเขาไล่หนีไป
จูบ
นั่นเองแค่นั้นเลย
คณะใหม่บอกว่าต่างเองอยู่
โอ้มาเป็นงานหลายแท้
ฟังเลยล่ะ